Three, two, one.
นี่ครับนะฮะ เคลียร์ของทุกอย่างออกมาเรียบร้อยแล้ว นี่ ขอดู ฟิตเนสหน่อยนะครับนะ 8 วิ เราต้องมาทำตัวล็อกนี้ นะครับ นี่ครับที่มันขาดไป เดี๋ยวผมจะเติมพวกคิ้วพวกอะไรให้เข้าไปด้วย ตอนนี้พวกกลไกที่เขาใส่มาเขายังตั้งมาไม่ค่อยดีเลย เดี๋ยวต้องมาแก้ใหม่หมดเลยนะครับนะ นิดนึง เอาลงให้ดูครับ โอเค โชว์หน่อยนิดนึง นี่ครับนะ สุดท้ายกันแล้วครับ นี่ เมื่อวานผมทำการจำลองเหตุการณ์ว่าเวลาน้าไปตากฝนหรือว่าจอดรถทิ้งไว้หน้าออฟฟิศแล้วฝนตกนะครับ ปรากฏว่านี่นะครับเราพบว่า มันจะมีน้ำนะครับซึมไหลออกมาช่วงประมาณตรงนี้นะครับ เราก็เลยต้องใช้วิธีการจำลองเหตุการณ์อีกทีนึงแต่ตอนเนี้ยผมเจอสาเหตุแล้วมันมีรูอยู่นะครับอยู่ข้างล่างเป็นรูที่ body แต่ว่ามันยังไม่ได้ทำการอุดตอนนี้เราทำการอุดแล้วก็ทิ้งไว้วันหนึ่งเรียบร้อยแล้วอ่ะมอสเดี๋ยวมอสปิดประตูนะ เดี๋ยวนี้นะครับนี่คือ การจำลองเหตุการณ์นะครับนะ ถ้าสมมุติว่าเราล้างรถหรือฝนตกนะครับนี่ เราจะทำการฉีดอย่างนี้เลยนะครับ แล้วก็ ให้น้องนะครับ อยู่ข้างในรถนะครับนี่อย่างเงี้ย นี่ นะครับ เพื่อจะเช็คว่ามีอาการรั่วซึมอีกหรือเปล่านะครับ นี่ครับ นี่ครับนี่ เราจะทำการ เยอะๆเลยนะครับเหมือนเวลาเราไปตากฝนนะครับนะ เพื่อเช็คทุกอย่างนะครับ เดี๋ยวมาดูผลกันครับผม นี่ครับ นะครับหลังจากเทสกันเรียบร้อยแล้ว นี่ นะ ผลกันหมอเป็นไง
ไม่รั่วครับพี่ไม่ซึมเลย
ซึมไหม โอเค สองฝั่งนะ
ครับ
นี่ครับจริงๆแล้วผมว่านะ ไอ้ส่วนใหญ่ที่มันจะเข้าเลยอ่ะมันจะเข้าตรงนี้นะ เนี่ย พอมันเข้าตรงนี้เนี่ยไอ้รูระบายน้ำถ้ามันระบายไม่ทันอ่ะพอมันล้นอ่ะนะ มันจะซึมเข้าไปที่ตัวรถแต่ตอนเนี้ยเราทำการทำรูระบายแล้วก็ อุดรูต่างๆนะครับที่น้ำจะเข้าเพื่อไม่ให้น้ำ นะครับมาหยดในห้องโดยสารแล้วก็ทำให้พรมเปียกแล้วก็เหม็นอับกันครับอ่ะเรียบร้อยครับผม นะครับมาเรียบร้อยแล้วนะครับนี่อย่างนี้ตัวรุ่นใหม่ด้วย เปิดเผยโฉมหน้า แหวบ มาแทนอันนี้กันนะฮะ นี่ครับ ส่วนลำโพงนี่ครับเราจะแมทกับลำโพงนี่ครับ ล็อกวิก เพื่อความบันเทิงในรถกันครับ อ่ะ แต่นี้เป็นหน้าที่ร้านเครื่องเสียงแล้วเดี๋ยวให้เขาลุยกัน เย็นมาเอา ได้มีเพลงฟังแล้ว เรียบร้อยแล้วครับนะนี่ บลูทูธ ใช้ได้อยู่ ว้าว เดี๋ยวนะไปลองเล่นดูนะครับ
Okay, let's go.
ตอนนี้ครับเราเสร็จงานท่อแล้วนะ ตอนนี้เราพบว่าแหนบสองข้างเนี่ยปัญหาคือตอนเนี้ย เวลาผมทำความเร็วเนี่ยยางมันไปสีซุ้ม ข้างซ้ายข้างเดียวเลยเนี่ย นะครับเดี๋ยวอันนี้ไม่เป็นไรไอ้ที่รอยถลอกเดี๋ยวผมซ่อม แต่ว่าที่สิ่งที่เราเจอคือ ความล้าของแหนบสองข้างมันไม่เท่ากันอันนี้มันเหยียดเห็นไหมครับนะ แต่อันเนี้ยมันโค้ง เดี๋ยวต้องถอดสองข้างมาแล้วก็ทำ balance แหนบให้ได้ก่อนแล้วก็เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนตัวนี้นะ ตัวสะดือมันนะครับสไลด์สะดือแล้วก็เปลี่ยนตัวสาแหรกแล้วก็ปรับ ให้ตัว เขาเรียกเพลากลางเนี่ยนะดูฝั่งนี้ ให้มันขยับขึ้นหน้าไปอีกนิดนึง นะครับอีกประมาณเซนหนึ่ง ให้ตอนเนี้ยเขาขยับซุ้มล้อมาแล้วแต่ว่าระยะยังไม่ได้ขาดไปประมาณเซนหนึ่ง เดี๋ยวขยับขึ้นหน้ามาอีกล้อมันจะได้กลาง center นะครับเวลาขึ้นลงมันจะได้มีระยะ rebound ลงแล้วก็ไม่ติดตัวซุ้มนะครับ แล้วก็ set up อีกอย่างหนึ่งคือ เดี๋ยวทำให้ ระยะแข็งขึ้นนิดนึงเฮ้ยบอลอันนี้เราใส่ไอ้พวก กันโคลงใช่ป่ะเดี๋ยวหาพวกตรงเตงหรือกันโคลงแบบ ที่เอาให้หนึบกว่านี้นิดนึงอ่ะ
ถ้าไม่งั้นก็ต้องเอาคันโครงของไอ้
กันโคลงอัจฉริยะไงไอ้ที่เขาใส่กันอ่ะใช่ป่ะดึงไว้หน่อยเพราะว่าน้าเขาขับทำความเร็วไง
ได้ อ๋อได้พี่เนี่ยมันก็จะใส่ติดตั้งตัวยึดใหม่
โอเค ติดตั้งตัวยึดใหม่
ใช่
แล้วก็ไหนๆมาแล้วเปลี่ยนสาแหรกนี่ไปเลยนะ
ได้พี่
แม่งเนี่ยดูแม่งโค้งเปลี่ยนน็อตใหม่เลย
ได้ครับได้ได้
โอเคเดี๋ยวไปดูข้างบนกันนะ หลังจาก วันนี้เรา test ด้วยระยะทางยาวแล้วก็ใช้ความเร็วด้วยพบว่าบางช่วงที่เราโดดเนินสะพานหรือว่าเรามีหลุม ตรงนี้มันปูดเดี๋ยวบอลพี่ฝากนั่งเข้าไปนั่งดิเนี่ยเนื่องจากเกิดจากแหนบมันล้านะครับเนี่ยครับเดี๋ยวถ้าเราลองนั่งนะดู เห็นไหม ระยะมันน้อยแล้ว เดี๋ยวที่ผมบอกอย่างเมื่อกี้คลิปที่แล้วอ่ะคือเขาพยายามขยับมาแล้วแต่ว่ามันน้อยไปเนี่ยต้องขาดระยะนี้ประมาณอีก1 เซนเพื่อให้ center มันกลับมาอีกนิดนึง เดี๋ยวขยับที่ตัวเพลานะครับแล้วก็เลื่อนสะดือแหนบ พอดันมาทางเนี้ยช่องว่างนี้จะเยอะขึ้นแล้วก็เดี๋ยวเราเซตให้แข็งขึ้น เดี๋ยวตรงนี้ที่ถลอกไม่ต้องกลัวนะเดี๋ยวจัดการให้นะครับ วันนี้ถ้าไม่ test ก็ไม่รู้ วันนี้ซัดมาเลยบอลปื๊ดมาเลยเฮ้ยแม่งแล้ว
สี่เลย
เราถ่ายจากด้านหลังมารถ เราเห็นเลยว่าแม่งพอเวลาคนนั่งเข้าไปอะแหนบข้างนี้แม่งล้าแล้วแม่งเอียง
ใช่เพราะว่า เนื่องด้วยเราวิ่งคนเดียวอะ
แต่เดี๋ยวเราจับ fitment เนี่ยเราเอาความสูงเท่านู้นนะเท่าข้างนู้นนะ
ได้เอาเข้าข้างนู้นเลย
จริงๆอะเผื่อข้างนี้ไว้นิดนึงก็ได้เพราะว่าคนนั่ง
เพราะส่วนใหญ่ถ้าเรานั่งเรานั่งคนเดียวอยู่แล้ว
นั่งอยู่ฝั่งซ้ายนิดเดียว
นั่งอยู่ฝั่งซ้ายอยู่แล้ว
เผื่อเหมือนธรรมดาโอเค
ได้
เดี๋ยวนี้อยู่ที่ NJ แล้วนะเดี๋ยวนี้ลุยต่อเลยงานท่อเสร็จไปแล้วนะไม่มีเสียงละ
Three, two, one.
จุงจุงยังนะยังนะอ่ะยืน mark จุด mark จุด
พี่ไก่ป่าใส่ชุดมารับรถจริงๆนะวันนี้
อ่ะโอ้ โอ้นับให้หน่อย โอ้นับให้หน่อย
10 9 8 7
8 7 6 5 4 3 2 1
ไปเราจะเจอรถใครก่อนอ่ะ
เจอรถน้าก่อนเลย
เจอ รถคุณไงครับ
จริงเหรอ
เจอรถคุณไงครับนะ
เจอรถคุณไก่ป่าก่อนเลยฮะ
เฮ้ยนี่จะเป็นครั้งแรกที่ผมจะได้เห็นมันเลยนะเนี่ย
เฮ้ย น้าไม่เคยเห็นรถตัวเอง
ครั้งแรกเหรอ
ใช่
โอ้โห
จริง
ในรอบแบบครึ่งปีเลยเชื่อไหมใจสั่นเลยเหมือนนัดบอร์ดเลยเหมือนแบบเหมือนนัดหญิง
ให้ทายว่ารถอยู่ซ้ายหรืออยู่ขวา
เดาครับเดา
ซ้าย
เอาอุ้ยโหแม่นด้วยอ่ะ
เยี่ยมแม่งมันเห็นแวบๆอ่ะ เห็นไหมมันอะไร
อย่า เอา
จุงไปหน่อยได้ไหมจุงไปหน่อยได้ไหม
จุงยังนะยังนะอ่ะยืน mark จุด mark จุด
พี่ไก่ป่าใส่ชุดมารับรถจริงๆนะวันนี้
อ่ะโอ้ โอ้นับให้หน่อย โอ้นับให้หน่อย
10 9 8 7 6
8 7 6 5 4 3 2 1
4 3 2 1
แม่
ปิง
คนมาจับเยอะไปลอยมือนิดนึงไม่เป็นไรนะ
ได้แล้วลูกพ่อ โคตรเอาเลย เสร็จสักทีอ่ะโอ้อารมณ์แบบ เสร็จสักทีอ่ะ
เสร็จสักที
เสร็จสักทีอ่ะแบบ
เสร็จได้แล้ว ก่อนเสร็จเถอะ
โอ้มาขอบคุณมากนะขอบคุณมากขอบคุณมาก โคตรสวยเลยรับกลับเลยนะนี่รับกลับเลยนะ คือคันนี้เนี่ย
ผีดิบปิด
คือการ
มีแต่โครงมา
คันนี้คือการรื้อทิ้งแล้วสั่งใหม่หมดเลย fender ประตูเนี่ยทุกชิ้นไอแผ่นพื้นอะไรนี่คือการสั่งใหม่หมดเลยตั้งใจว่านี่จะเป็นคันเดียวที่จะใช้ยันแก่เฒ่าเลยจะ daily use เลย
ใช้ทุกวันเลย
จะใช้ทุกวันเนี่ยเดี๋ยวออกจากนี้เนี่ยเดี๋ยวจะไป fitting นิดหน่อยแล้วก็จะใช้ทุกวันเลยจะเห็นผมในรถคันนี้ทุกวี่วันก่อนหน้าที่จะไปทำเนี่ยมันเป็นเครื่อง6สูบเห็นกูทุกวี่วันเหมือนกัน
Inline
ตายบนทางด่วนบ้างล่ะบน slide on บ้างล่ะนี่คันนี้คือขวัญใจ slide on แต่จากวันนี้นี่เนียนแน่นอน
สวยมากเลย
โอ้เอาหมอขอบคุณอีกครั้งขอบคุณมากขอบคุณมาก มีความสุขมาก
หยิบเอาอะไรอะไรมาพูดคุย สะพายกระเป๋าจะพาไปลุยข้างนอกกัน มองอะไรให้คลาสสิกจะทำให้คุณต้องยิ้มตาม อยากจะชวนคุณมานั่งคุยกัน อยากให้คุณมาเสวนาสารพันในรายการรถนิยม